ก่อนที่เราจะมาท่องโลกของป่าชายเลนแห่งนี้ มาทายปัญหาสักข้อกันดีไหมครับ ตัวอะไรเอ่ยดูเที่ยวคล้ายกุ้งดูเที่ยวคล้ายปูมันตัวอะไรกันนะเนี่ย
ฉันคือแม่หอบจ้า
เฮ้ย
อ้าวพ่อหนุ่มน้อย ไปไหนซะแล้ว ไหนว่าจะพาผู้ชมไปท่องโลกป่าชายเลน ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่หอบพาไปชมก็ได้ค่ะ ที่นี่ก็คือ ศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนอง ส่วนตัวแม่หอบอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด รวมถึงพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย แล้วก็เพื่อนๆของแม่หอบด้วย ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับศูนย์วิจัยแห่งนี้กันก่อน รู้ไหมว่ากว่าที่เราจะได้เห็นความสมบูรณ์ของป่าชายเลน ในศูนย์วิจัยแห่งนี้ต้องใช้เวลาฟื้นฟูอย่างยาวนาน เพราะเมื่อก่อนพื้นที่ป่าชายเลนบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดระนอง เคยผ่านการให้สัมปทานทำไม้ป่าชายเลน และประทานบัตรเหมืองแร่ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2525 ทางกองจัดการป่าไม้ กรมป่าไม้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ก่อตั้งศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองขึ้น เพื่อทำหน้าที่ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลน เพื่อให้ได้ความรู้นำมาจัดการทรัพยากรป่าชายเลนให้อุดมสมบูรณ์ และต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2545 ได้มีการปรับปรุงระบบราชการ และศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองได้ย้ายมาสังกัดกับกรมใหม่คือ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บทบาทของศูนย์วิจัยแห่งนี้ก็คือการทำหน้าที่เป็นแหล่งศึกษาวิจัยด้านป่าชายเลน และเป็นสถานที่ให้ความรู้ด้านป่าชายเลนกับทุกคนที่เข้ามา ซึ่งเป็นงานที่ช่วยส่งเสริมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน ให้คงความสมดุลของธรรมชาติเอาไว้
ในศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนอง มีพื้นที่รับผิดชอบอยู่ 3 บริเวณได้แก่ ส่วนที่ 1 พื้นที่บริเวณสำนักงาน มีพื้นที่ประมาณ 65 ไร่ แบ่งเป็นตัวอาคารสำนักงานและบ้านพัก 15 ไร่ ที่เหลืออีก 50 ไร่ เป็นป่าดิบชื้นและสวนสมเด็จย่า ส่วนที่ 2 สวนรุกขชาติป่าชายเลน อยู่ติดกับสำนักงานมีพื้นที่ประมาณ 150 ไร่ พื้นที่บริเวณนี้แหละ ที่เคยผ่านการสัมปทานทำไม้มาก่อน ปัจจุบันสภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์ดี ที่นี่ยังมีสะพานทางเดินสำหรับใช้เดิน ศึกษาพันไม้ และสภาพป่าชายเลน เป็นสะพานทางเดินถาวรแบบคอนกรีต ความยาว 850 เมตร ไว้ให้พวกเราได้เดินชมความสมบูรณ์ของป่าชายเลนกันด้วย ส่วนที่ 3 อยู่บริเวณปากคลองหงาว ได้แก่พื้นที่ป่าชายเลนบริเวณคลองตำโหง และป่าชายเลนบริเวณบ้านหาดทรายขาว มีพื้นที่ประมาณ 13,500 ไร่ แต่เอ๊ะ เสียงใครมานั่งหอบอยู่แถวนี้ อ๋อ พ่อหนุ่มน้อยนั่นเอง ในตอนแรกจะพาผู้ชมไปเที่ยวในศูนย์วิจัย แล้วทำไมมานั่งหลบอยู่แถวนี้ล่ะ
ก็แถวนี้มันร่มรื่นดีครับ รู้ไหมครับว่าแถวบ้านหาดทรายขาวมีต้นโกงกางใบเล็กขนาดใหญ่อยู่ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มานาน ไม่เคยถูกทำลายมาก่อนเลย ที่นี่เราจะพบต้นโกงกางใบเล็กที่มีอายุยืนยาวถึง 200 ปี และต้นที่ใหญ่ที่สุดก็วัดเส้นรอบวงได้ถึง 2 เมตร แถมมีความสูงตั้ง 32 เมตรเลยทีเดียว ผมไม่ได้โม้นะครับ
จ้าจ้า เชื่อแล้วว่าป่าชายเลนที่นี่มีความสมบูรณ์ แต่ไม่ใช่สมบูรณ์ธรรมดานะ สมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ หากเรายืนอยู่ตรงจุดนี้ เราจะมองเห็นป่าชายเลนบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดระนองเป็นบริเวณกว้าง ด้านทิศเหนือมองเห็นปากน้ำระนองและประเทศพม่าชัดเจน ตรงบริเวณเกาะสองและเกาะสน ส่วนด้านทิศตะวันตกมองเห็นทะเลอันดามัน เกาะเหลา เกาะตาครุฑและเกาะสิงไห ซึ่งนับเป็นภาพป่าชายเลนที่งดงาม และด้วยความกว้างใหญ่ของพื้นที่ป่าชายเลนทำให้ป่าชายเลนระนอง มีความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าเข้ามาเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์
จากที่ทีมงานนักวิจัยเขาเข้ามาสำรวจกัน พบว่าพันธุ์พืชที่นี่มีความหลากหลายมากมายเลยทีเดียว โดยพบว่าชนิดพันธุ์ไม้ป่าชายเลนที่พบมีถึง 52 ชนิด แต่ที่พบมาก ได้แก่ต้นโกงกางใบเล็ก โกงกางใบใหญ่ ถั่วดำ ถั่วขาว ตะบูนดำ ตะบูนขาว โรงแดง โรงขาว แสมดำ และแสมขาวเป็นต้น และยังมีไม้พื้นล่างชนิดต่างๆได้แก่ เหงือกปลาหมอ เถากระเพาะปลา เถาถอบแถบ และปรงหนู นอกจากนี้ในบริเวณศูนย์วิจัยยังพบชนิดพันไม้ใกล้สูญพันธุ์ คือพังกาถั่วขาว ส่วนพันธุ์สัตว์ก็มีมากไม่แพ้กัน อย่างกุ้งก็มีถึง 15 ชนิด ปลา 72 ชนิด ปู 54 ชนิด หอย 23 ชนิด สัตว์เลื้อยคลาน 25 ชนิด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 35 ชนิด แมลง 38 ชนิด และนกอีก 106 ชนิด อ้อ ยังมีสัตว์หายากอย่างแม่หอบด้วยนะ นักวิจัยที่นี่เขาไม่ได้แค่สำรวจความสมบูรณ์ของป่าชายเลนระนองเท่านั้นนะ แต่ยังมีงานวิจัยด้านอื่นๆ ที่ทำให้เราได้เห็นประโยชน์ของป่าชายเลน อย่างการศึกษาประโยชน์ของป่าชายเลนในด้านการเป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ โดยทำการเก็บซากพืชที่ร่วงหล่นในตะแกรงรองรับซากพืชในแต่ละเดือน แล้วนำไปชั่งน้ำหนักอบแห้ง พบว่าปริมาณเศษซากพืชที่ร่วงหล่นมีค่าเฉลี่ย 1.5 ตันต่อไร่ต่อปี และเมื่อทำการวิเคราะห์หาธาตุอาหารหลักที่เป็นประโยชน์กับสัตว์น้ำ พบว่าปริมาณธาตุอาหารที่ได้จากการร่วงหล่นของเศษซากพืชมีค่าเฉลี่ยถึง 53 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ถ้าคำนวณพื้นที่ป่าชายเลนทั้งหมดของพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งนี้ พบว่าป่าชายเลนสามารถผลิตธาตุอาหารให้กับสัตว์น้ำในระบบนิเวศป่าชายเลนได้ถึง 2,285 ตันต่อปี ส่งผลให้มีปริมาณสัตว์น้ำเพิ่มขึ้น สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างมหาศาล การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างป่าชายเลนกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัย ซึ่งพบว่าปริมาณการเก็บกักคาร์บอนของป่าชายเลน บริเวณพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนอง มีค่าทั้งหมด 398,971 ตันคาร์บอน หรือเท่ากับ 1.46 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ เท่ากับว่าป่าชายเลนมีส่วนช่วยลดภาวะโลกร้อนได้มากทีเดียว
เอ๊ะ พื้นที่สงวนชีวมณฑลระนอง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนอง แล้วมันอยู่ที่ไหนนั่นน่ะ
ก็เพราะว่าศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองได้ทำงานศึกษาวิจัยร่วมกับต่างประเทศหลายโครงการ และที่สำคัญยังได้ทำวิจัยร่วมกับองค์การยูเนสโก ทำให้พบว่าพื้นที่ป่าชายเลนในจังหวัดระนองมีพื้นที่ขนาดใหญ่ และมีความสมบูรณ์ทางนิเวศวิทยามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สามารถเอื้อประโยชน์ให้กับทั้งผู้คนและธรรมชาติด้วยกัน ปี 2540 องค์การยูเนสโกจึงได้ประกาศพื้นที่ป่าชายเลนในบริเวณศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนอง และป่าชายเลนบางส่วนของจังหวัดระนอง ให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนอง นับเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลประเภทป่าชายเลนแห่งแรกของโลก พื้นที่สงวนชีวมณฑลระนอง ประกอบไปด้วยหลายระบบนิเวศ ทั้งที่มีความอุดมสมบูรณ์ และถูกรบกวนจากกิจกรรมของมนุษย์ ซึ่งได้แก่ ระบบนิเวศป่าชายเลน ป่าดิบชื้น ทะเล หญ้าทะเล แหล่งชุมชน และพื้นที่เกษตรกรรม แต่ป่าชายเลนนับเป็นระบบนิเวศที่มีความสำคัญที่สุด และเป็นตัวแทนของพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งนี้พื้นที่สงวนชีวมณฑลระนอง ครอบคลุมพื้นที่ป่าชายเลน ในเขตตำบลหงาว และบางส่วนของตำบลปากน้ำ ตำบลบางริ้น และตำบลราชกรูด อำเภอเมืองจังหวัดระนอง มีพื้นที่รวมประมาณ 189,375 ไร่ จัดเป็นระบบนิเวศของป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พื้นที่สงวนชีวมณฑลระนอง แบ่งตามสภาพพื้นที่ ลักษณะภูมิประเทศ และการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 เขต ประกอบด้วย พื้นที่แกนกลาง พื้นที่กันชน และพื้นที่รอบนอก พื้นที่แกนกลาง มีพื้นที่ 40,762 ไร่ เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ มีความอุดมสมบูรณ์มาก และไม่ถูกรบกวนจากมนุษย์ เป็นแหล่งสงวนและอนุบาลสัตว์น้ำ และป้องกันการพังทลายของชายฝั่ง จากความรุนแรงของคลื่นและลม พื้นที่กันชน มีพื้นที่ 26,744 ไร่ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าชายเลน บางส่วนเป็นนากุ้งและพื้นที่เกษตรกรรม เป็นพื้นที่ผ่อนปรนให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ได้ แต่ต้องมีการจัดการพื้นที่และใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืน โดยประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงขนาดเล็ก ได้แก่ จับกุ้ง หอย ปู ปลา และทำกะปิ พื้นที่รอบนอกมีพื้นที่ 40,681 ไร่ เป็นพื้นที่ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นชุมชน ถนน พื้นที่เกษตรทั้งสวนยาง สวนปาล์ม เป็นเขตพื้นที่ที่อนุญาตให้มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของชุมชน โดยต้องจัดให้มีการฝึกอบรม ให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อการใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน โดยกิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินการในพื้นที่รอบนอกนี้ จะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อเขตกันชน และเขตแกนกลาง พื้นที่สงวนชีวมณฑลจึงไม่ได้เป็นแค่พื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งศึกษาวิจัย รวมถึงยังเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อการใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริง และนี่ก็คือประโยชน์ที่ได้จากการวิจัยของศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนอง ที่ทำให้ผู้มาเรียนรู้ได้รู้จักป่าชายเลน และนำไปสู่การร่วมกันใช้ประโยชน์และอนุรักษ์ไปพร้อมกัน เพื่อให้ป่าชายเลนเป็นแหล่งทรัพยากรที่เอื้อประโยชน์ต่อทุกชีวิตบนโลกนี้ ว่าแล้วแม่หอบก็ต้องไปโชว์ตัวกับพี่นักวิจัยเขาหน่อย จะได้ให้พวกเขารู้ว่ายังมีประชากรของแม่หอบอยู่แถวนี้อีกตัว
นี่แน่จับได้แล้วเมื่อกี้ตามเราตกใจหมดเลย พี่ครับ จับแม่หอบได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ
ไหน โอ้เก่งจังตัวใหญ่เลยเมื่อกี้ไปได้มาจากไหนน้อง
ทางนู้นครับ
โอ้แล้วสวยมากเลยตัวใหญ่มากเลยแม่หอบเนี่ย